สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องอ่ามาเขาครัวจ้ามื้อนี้นี่จะเฮ็ดเมนูตำทะเลเดือดจ้าอ่าทะเลเดือดของเฮามันมื้อนี้ก็จะมีกุ้งสดนะใส่อ่าตัวเล็กนะพี่น้องจ้าแล้วก็ปูม้าตัวผู้สดจ้าล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็อ่าหนวดหมึกสายนะพี่น้องอันนี้ต้มสุกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีอ่าไข่ปูไข่ดองนะพี่น้องจ้าเดี๋ยวอ่าเฮาจะมาเริ่มตำกันเลยเนาะพี่น้องนะเตรียมครกเตรียมสากเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะอ่าใส่กระเทียมลงไปจ้ะแล้วก็ใส่พริกสดลงไปจ้ะตามด้วยบักเขือเทศจ้ะตามด้วยบักนาวแป้นอีแม่จ้ะไปเก็บมาจากต้นใหม่ๆเลยหอมห่วยๆคักจ้ะปรุงรสด้วยผงนัวจ้ะแล้วแต่คุณชอบนะจ๊ะน้ำตาลที่หลานี่ติดกินหวานนิดนึงนะพี่น้องก็จะใส่หวานไปหน่อยแล้วก็เพิ่มความแซ่บความนัวด้วยน้ำปลาร้าเทพธิดาจ้ะสองศูนย์นี้ด้วยพี่น้องเด้อผสมกันเลยจ้ะฝาขาวเนี่ยเป็นหัวเชื้อมันนะจ๊ะมันจะเข้มข้นแซ่บคักจ้ะฝาขาวนี่เพิ่มความหน่วงนัวฝาเหลืองจักนิดจักน้อยนัวจ้าแบบนี้นี่จ้ะเข้มข้นอุ้ยแบบนี้เลยน้ำตำของเฮาเดี๋ยวเราชิมรสดูจ้ะรสชาติที่หลาภาคกินีจะออกทุกรสนะพี่น้องแต่ว่าจะออกหวานนำนิดนึงนะอืมแซ่บจัดจานดีค่ะขนาดจ้ะพี่น้องอ่าเมื่อเราตำปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วนี่เลยจ้ะของทะเลที่เฮาล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วปูม้าสดจ้ะเอาลงไป เดี๋ยวนะ ปูม้าสดลงไปก่อนเลย แล้วก็กุ้งสดจ้ะ หนวดหมึกสุก อ่ะ คนให้เข้ากันดีจ้ะบัดทีนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินตำทะเลเดือดจ้าผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาก็มียอดกฐินมีผักชีลาวมีแลดิดอ่ามีเม็ดสะตอจ้ะพี่น้องมาจ้ามาอ่าตำทะเลเดือดเฮาก็จะมีกุ้งสดมีปูม้าสดแล้วก็มีอ่าหนวดหมึกสายเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ามามาแซ่บๆนัวๆไปนำกันอ่าวิธีตำอีหล่าก็จะขึ้นให้อยู่ต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ตำตามสไตล์เรานะแซ่บแบบใดมักแบบใดก็ตำแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ อืม โอ้ย เดือดอีหลี เผ็ด อืม สตอใหญ่ๆจ้ะ อืม มีไข่ปูดองนำจ้ะ อืมพู้นน่ะไข่มัน อืม อืม ปูม้าสดจ้ะ ตัวผู้ อืม แซ่บหลายแซ่บหลายจ้ะ คนมักกินเนาะ อืม หม่องขายอีกระปูมันนี่พี่น้อง มีเนื้อด้วยจ้ะ ไล่ให้หมด อืม อืม เหมือนมึกสาย อืม แซ่บจ้ะ บอกเคล็ดลับดีๆของการกินแล้วทำไมถึงไม่อ้วนขึ้นนะพี่น้องจ๋า ช่วยลดน้ำตาลลดแป้งลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะ กินของมันของทอดกินของทะเลแบบนี้คอเลสเตอรอลสูงนะพี่น้องจัดไปเลยวันละ หนึ่งถึงสอง ซองเพื่อสุขภาพนะพี่น้องควบคุมน้ำหนักไปในตัวนะแนะนำเลยจ้ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปลายทางฟรีมีของแถมเป็นแก้ว แถมถุงผ้าด้วยถ้าเพื่อนสนใจกะทักแชทเข้ามาหรือแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะจ๊ะ อืม และดีจ้ะ กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้อง ของมัก อืม แตกดีแท้ อืม นัวแฮง เฮ็ดจื้อบัดทีนี้ อืม อืม เนื้อหลุดออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย แซ่บจ้ะ ของทะเลนี่อีหล่าซื้อมาจากอ่าแมคโครเด้อพี่น้องเด้อ ไปให้ถูกวัน ของบ่สดบ่ต้องซื้อมาพี่น้อง ถ้าของสดซื้อมาไว้โลด อัดแข็งไว้เลยจ้ะ อัดแข็งเต็มที่ก็ได้สูงสุดนะ ประมาณเจ็ดวันนะ สำหรับอีหล่า อีหล่าใส่อ่า ตู้อ่าตู้แช่แม่จ้ะ ตู้แช่เย็นใหญ่ มันก็จะสดแบบที่พี่น้องเห็นนี่แหละจ้ะ อืม อืม โอ้ยเนาะ นัวแฮง นัวเยอะมากเลย อืม อืม หวาน แซ่บหลายจ้ะ อืม น้ำตำมัน มันแทรกมันซึมเข้าไปในเนื้อปูม้าไหมจ้ะ คือจั่งเวลาเราเฮ็ดอันนี้แหมจ้ะ กุ้งดองน้ำปลากวนแม่นเนาะ นั่นล่ะ น้ำที่น้ำ น้ำ น้ำปลากวนดองอ่ะ มันก็สิแทรก มันก็สิซึมเข้าไปในตัวกุ้ง อารมณ์เดียวกันเลยจ้ะ น้ำตำน้ำปลาร้าเราก็เข้าไปในเนื้อปูม้าจั่งซี้ล่ะ อืม โอ้ อืม จริงจังในการกินมาก อืม สิไปลวกขนมจีนอั่น ลวกข้าวปุ้น มาคลุกใส่น้ำมันแหมพี่น้อง มันคือสิแซ่บคัก อืม อืมน้องโบเฮา แลดิด อืม แน่นๆ อืม โอ้ย กินจั่งซี้มันต้องซดพี่น้อง อื้อหือ ซดอีกจักบาทเด้อจ้ะเด้อ อ้าย หลังไมค์สิไปลวกข้าวปุ้นมาใส่ มันคือสิอู้ลวกเข้ากันคักขนาดพี่น้องจ๊ะ ฝากไว้อีกจักรอบเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าอีหล่ากินกาแฟหยังกินกาแฟ บี เซเว่น เพื่อสุขภาพพร้อมควบคุมลดน้ำหนักไปในตัวนะพี่น้องจ๋าช่วยเร่งการเผาผลาญเทเดเฮาเนี่ยลดความอยากระบบขับถ่ายดีช่วยในเรื่องของการลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลผู้ใดที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับเบาหวาน ความดันปวดเข่าปวดคอปวดไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับแนะนำนะจ๊ะฉีกชงดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง ซองนะพี่น้องก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและควบคุมน้ำหนักไปพร้อมๆกับอิหล่าพากิน สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีปลายทางฟรีมีโปรโมชั่นของแถมหลากหลายนะพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดสนใจ ทักแชทเข้ามาหรือแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้จ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า